สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มกาฟิลนะคะ มาพบกับรายการชอช้างลุยโลกค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ค่ะ นั่นก็คือปราสาทสระกำแพงใหญ่นะคะ
ค่ะ ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ในบริเวณวัดสระกำแพงใหญ่ค่ะ ถนนประดิษฐ์ประชาราษฎร์ หมู่หนึ่ง ตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุม อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เชิญ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
เป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออก มองตาก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร
องค์ประกอบของปราสาท บาราย บารายคือสระน้ำ นับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของศาสนสถานประเภทปราสาทหิน เนื่องจากจะต้องใช้ในการประกอบศาสนพิธี ระเบียงคด ระเบียงคดเป็นกำแพงของศาสนสถานที่ล้อมรอบอาคารศาสนสถานไว้ภายใน ระเบียงคดนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง สี่สิบเก้า เมตร ยาว หกสิบเจ็ด เมตร บรรณาลัยหรือวิหาร ภายในระเบียงคดเมื่อผ่านซุ้มประตูโคปุระทางทิศตะวันออกเข้าไปจะพบอาคารสองหลังหันหน้าไปทางทิศตะวันตก อาคารทั้งสองก่อด้วยอิฐไม่สอปูน ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุขยื่นออกมาด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลัง ปรางค์ ปรางค์หรือปราสาทเป็นศูนย์กลางของศาสนสถาน ประกอบด้วยปรางค์สี่หลังคือ ปรางค์หลังทิศเหนือ ทิศใต้ โดยมีปรางค์ประธานอยู่ตรงกลาง ปรางค์ทั้งสามหลังนี้ ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีปรางค์เดี่ยวอีกหนึ่งหลัง อยู่ทางทิศตะวันตกค่อนไปทางทิศใต้ ภายในระเบียงคด ปรางค์ทั้งหมดมีผนังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด สี่คูณสี่ เมตร สำหรับปรางค์ประธานมีมุขยื่นออกมาด้านหน้า ปรางค์ทุกหลังหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และมีประตูเข้าออกเพียงด้านเดียว ปรางค์ ปรางค์หรือปราสาทเป็นศูนย์กลางของศาสนสถาน ประกอบด้วยปรางค์สี่หลัง คือ ปรางค์หลังทิศเหนือ ทิศใต้ โดยมีปรางค์ประธานอยู่ตรงกลาง ปรางค์ทั้งสามหลังนี้ ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีปรางค์เดี่ยวอีกหนึ่งหลัง อยู่ทางทิศตะวันตกค่อนไปทางทิศใต้ ภายในระเบียงคด
ทำให้ใครได้เคยผ่าน ต้องเป็นเพียงคนที่เดินผ่าน หรือเพราะว่าฉัน
ค่ะเพื่อนๆก็ได้เรียนรู้จากกับปราสาทสระกำแพงใหญ่มาก็เยอะแล้วนะคะ
ไม่ดี
แล้วก็มีทั้งองค์ประกอบต่างๆของปราสาทสระกำแพงใหญ่ความเป็นมาว่ามาจากที่ไหนอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ พวกเรารายการชอช้างลุยโลก ตอนปราสาทสระกำแพงใหญ่กับพวกเรากลุ่มกาฟิลก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการชอช้างลุยโลกนะคะ พบกับพวกเรากลุ่มกาฟิล
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเรากลุ่มกาฟิลกับรายการชอช้างลุยโลกนะคะ วันนี้พวกเราจะพาไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์นะคะค่ะ คือปราสาทสระกำแพงใหญ่ค่ะไม่รู้จะใหญ่จริงหรือเปล่านะคะ
สวัสดีค่ะ พบ
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมายแต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียดก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝันแล้วทำไมคนอย่างฉันถึงไม่มีใครสนใจก็มีเงินทองก็มีรถเก๋งคันใหญ่ๆแต่ภายในใจทำไมไม่เห็นมีคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใครซ่อนอยู่ที่ใครชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใดซ่อนอยู่ที่ใดซ่อนอยู่ที่ใดใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ต้องเดินนำใครต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่าต้องเป็นคนดังต้องเป็นคนมีความ